สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พระท่านนายมุฮัมมัดชะฮาบุดดินประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศกรุงธากาในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อสันติสุขความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบังกลาเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีความสัมพันธ์ที่เจริญรุดหน้าอย่างมาก ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการส่งเสริมและกระชับความร่วมมือกันในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งของท่านประเทศของเราจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานวันครบเก้ารอบหนึ่งร้อยแปดปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงร่วมงานวันครบเก้ารอบหนึ่งร้อยแปดปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงบาพระสงฆ์สิบรูปบริเวณหน้าหอประชุมร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบัน รวมทั้งมีพระราชปฏิสันถานกับคณาจารย์และบุคลากรแต่ละคณะ โอกาสนี้ทรงปลูกต้นจามจุรีต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัย และทรงพระดำเนินไปหน้ามุขหอประชุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้แทนคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษา โอกาสนี้มีพระราชดำรัสในการสนับสนุนการดำเนินงานช่วยเหลือกิจการงานต่างๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อให้เป็นสถาบันการศึกษาที่นอกจากจะให้ความรู้ด้านวิชาการแล้วยังจะยังประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติและนานาประเทศทั่วโลกต่อไป จากนั้นประชาคมจุฬาที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทร่วมกันขับร้องเพลงมหาจุฬาลงกรณ์เพลงประจำมหาวิทยาลัยซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชนิพนธ์เพลงและพระราชทานแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ประกาศราช
ต่อจากนั้นนายสุรเกียรติเสถียรไทยนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกราบบังคมทูลประกาศราชสดุดีในฐานะที่ทรงเป็นศิษย์เก่าเกียรติภูมิดีเด่น และเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มพระเกี้ยวเพชรชมพูเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโล่ศิษย์เก่าเกียรติภูมิดีเด่นในฐานะที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอุทิศพระองค์เพื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
นายกันสิทธิ์ สัมพันธรักษ์ สิบแปด รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิริพรรณ เจีย
โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนื่องในโอกาสฉลองหนึ่งร้อยแปดปีแห่งการสถาปนาจุฬาประกอบด้วยเพลงโหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์ของวงมหาดุริยางค์ไทยเยาวชนแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การอ่านทำนองเสนาะและการบรรเลงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ระบำถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติและการขับร้องและบรรเลงดนตรีไทยชุดค้างคาวบทพระราชนิพนธ์และการแสดงพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของวงสายใยจามจุรีและวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และการแสดงประกอบโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอกาสนี้ทรงซอด้วงร่วมกับวงสายใยจามจุรีและวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นทรงพระดำเนินไปโถงอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ทรงเปิดแพรคลุมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ อาคารมหาจุฬาลงกรณ์เป็นอาคารสำคัญหลังแรกที่อยู่คู่มหาวิทยาลัยนับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ได้รับการบูรณะซ่อมแซมหลายครั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละสมัย ตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเรือนไทยอรุณโรจนานิสิตใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นเข้าศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ร่วมกันจัดทำโครงการบ้านทรงไทยอรุณโรจนาเพื่อใช้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านสถาปัตยกรรมไทยและใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆของนิสิตปัจจุบันนิสิตเก่าและบุคลากรรวมถึงประชาชนทั่วไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานชื่ออาคารเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาส ห้าสิบ ปีน้องใหม่จุฬา สองพันห้าร้อยสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานปิดภาคเรียนโรงเรียนอนุบาลผไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนอนุบาลผไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนาตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในงานปิดภาคเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ได้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลต่างๆจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนเข้าใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเป็นนักเรียนและพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกกราบถวายบังคมลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนารับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมกิจการโรงเรียนอนุบาลผไทยวิทยาซึ่งนางทัศนีผไทยฉันร่วมกับบริษัทแฟกซ์ไลท์จำกัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินกิจการโรงเรียนต่อเนื่อง โดยมูลนิธิได้โอนกิจการโรงเรียนเป็นชื่อมูลนิธิชัยพัฒนาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อโรงเรียนอนุบาลผไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนประกอบด้วยการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์บทเพลงชะตาชีวิตการแสดงประกอบเพลงปลุกใจรักกันไว้เถิดและละครร้องเรื่องพระสุพรรณกัลยา จากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิชาการของนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับชาติ โรงเรียนอนุบาลผัดไทยวิทยาเปิดสอนระดับอนุบาลปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียน สองพันหกสิบหก คน ครูและบุคลากร เก้าสิบเจ็ด คน หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ มุ่งเน้นวิชาการควบคู่คุณธรรม และยังคงเฝ้าระวังตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School มีกิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่ด้านคุณธรรม มีโครงการเด็กดีศรีผัดไทย คัดเลือกนักเรียนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกห้องเรียน กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะ ฝึกระเบียบวินัยและฝึกมารยาทไทย นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้นักเรียนเข้าแข่งขันความสามารถในด้านต่างๆ เพื่อสร้างทักษะชีวิตและความภาคภูมิใจในตนเอง ด้านวิชาการมีกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ช่วยฝึกการคิดวิเคราะห์ การใช้เหตุผลอย่างสร้างสรรค์ กล้าแสดงออก มีนโยบายให้ครูวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล จะได้ปรับปรุงแก้ไข และช่วยเหลือได้ตรงจุด สำหรับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็มในวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ และสอบได้คะแนนเฉลี่ยทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ แผนการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ฝึกเขียนและพูดภาษาไทยให้ถูกต้อง ส่งเสริมด้านความประพฤติและกริยามารยาทตามวิถีไทย ปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อสถาบันหลักของชาติ รวมถึงสนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีน ช่วยเพิ่มโอกาสทางการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรห้องครัวที่ปรับปรุงใหม่ทดแทนห้องครัวเดิมซึ่งใช้งานมานานกว่า ห้าสิบ ปี เพื่อให้ถูกต้องตามสุขลักษณะที่ดี ปัจจุบันโรงเรียนมีอายุครบ เจ็ดสิบสาม ปี มุ่งมั่นยกระดับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับนักเรียน มุ่งพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทยให้เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานวินัยทองนวลเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์กองร้อยทหารพรานที่ สี่สี่ศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสี่ เหตุเกิดบริเวณหมู่บ้านบางโงยูริงตำบลบือเระอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานวินัยรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีติดตามโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนทับยาและการออกแบบปรับภูมิทัศน์วัดสารโคดมจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีและพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะทำงานการเงินและปรับภูมิทัศน์วัดสารโคดม เป็นประธานการประชุมคณะทำงานการเงินและปรับภูมิทัศน์วัดสารโคดมที่วัดสารโคดมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีมีระเบียบวาระอาทิโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนทับยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีความรับผิดชอบของกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่ชุมชนความยาว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เมตร แนวคันป้องกันน้ำท่วมบริเวณวัดสารโคดมยาว สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุล่วงไปแล้ว สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนแนวทางการปรับปรุงแบบผังวัดสารโคดมและภูมิทัศน์โดยรอบจะมีการบูรณปฏิสังขรณ์ปรับตำแหน่งและองค์ประกอบต่างๆรวมทั้งปรับปรุงอาคารเดิมและสร้างอาคารใหม่ ต่อจากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแนวก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงฤดูฝนและสถานที่ภายในวัดเพื่อการปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสารโคดมให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน องคมนตรีได้ให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจัดฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง สร้างแกนนำเครือข่ายจิตอาสาพื้นที่ภาคกลาง ที่ห้องอบรมศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่งอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งผู้อำนวยการศูนย์ผู้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานได้คัดเลือกบุคคลในพื้นที่ภาคกลาง ยี่สิบห้า จังหวัดและกรุงเทพมหานครรวม สองร้อยสิบ คนทั้งประชาชนเยาวชนทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและนักเรียนเหล่าทัพเข้าฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ผ่านการอบรมจะเป็นบุคลากรแกนนำพร้อมเป็นต้นแบบและเป็นแกนหลักในการสร้างจิตสำนึกที่ดีในการทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมร่วมกันพัฒนาชุมชนสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีช่วยเหลือประชาชนและชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติทางธรรมชาติรวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ในศาสตร์ต่างๆและเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ให้ประชาชนได้รับทราบ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้การฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสามีความครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งมาตรฐานองค์ความรู้และความเป็นอยู่ของผู้เข้ารับการอบรม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ